เจ้าถิ่นจำเป็นต้องหันชื่อเควินเดอบรอยน์กองกลางตัวเก่งจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ กราบสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 13et Arena เช็คก่อนเกม เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอเลือกคู่เด็ดๆมานำเสนอทุกท่านดีกว่า ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการแข่งขันในศึกยูโรปี 2024 รอบคัดเลือก คู่แรกในกลุ่ม A นอร์เวย์ทีมอันดับที่ 4 พบกับสกอตแลนด์ทีมอันดับที่ 1 ในเวลา 5 ทุ่มความพร้อมก่อนเกมเจ้าบ้านนอร์เวย์ของกุนซือสตาเล่โซบาเคนผลงานในรอบแบ่งกลุ่ม 2 เกมแรกยังไม่ชนะใครเลยส่วนสภาพความพร้อมนั้นในเกมวันนี้ไม่มีแกนหลักถอนตัวออกไปแต่อย่างใดคาดว่าพวกเขาจะจัดหนักจัดเต็มในเกมนี้แน่นอน ในระบบ 4-3-3 นำทัพโดยมาร์ตินโอเดการ์ดจอมทัพจากสโมสรอาร์เซนอลโมเมดเอลยูนูซี่แนวรุกของเซาท์แฮมป์ตันและเออร์ลิงฮาแลนด์หัวหอกตีนระเบิดจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ลงล่าสกอร์ในเกมนี้ด้านผู้มาเยือนอย่างสกอตแลนด์นะครับผลงานในรายการนี้ลงเล่นไป2นัดชนะรวดทั้ง2นัดหลังจากฝูงของตารางกลุ่ม A ส่วนสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้ พวกเขาจะไม่มีแอนโทนี ลัสตันแนวรับที่บาดเจ็บถอนตัวออกไปแล้วด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 3-4-2-1 นำทัพมาโดยแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กซ้ายกัปตันทีมจากลิเวอร์พูลสกอตแม็กโทเมเนกองกลางจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จอห์นแม็กกิน จากสโมสรแอสตันวิลล่า และคีแลนเทียนี่ จากอาร์เซนอลลงบู๊ในเกมนี้ ผลงานล่าสุดของนอร์เวย์นะครับชนะ2เสมอ1แพ้3ยิงได้7ประตูและเสีย11ประตูจากการลงสนาม6นัดหลังสุด ส่วนสกอตแลนด์ชนะ4เสมอ1แพ้1ยิงได้10ประตูและเสีย4ประตูจากการลงสนาม6นัดหลังสุดผลงานในบ้านล่าสุดของนอร์เวย์นะครับชนะ2เสมอ2แพ้1ยิงได้5ประตูและเสีย4ประตูจากการลงสนาม5นัดหลังสุดทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างสกอตแลนด์นะครับชนะ3เสมอ1แพ้1ยิงได้4ประตูและเสียเพียง3ประตูจากการลงสนาม5นัดหลังสุดเช่นกัน เจ้าบ้านนอร์เวย์นะครับลงแข่งไป2นัดในรายการนี้พวกเขายังไม่ชนะใครเลยขณะที่ฝั่งทีมเยือนสกอตแลนด์ลงเล่นในรายการนี้ไปแล้ว2นัดชนะรวดทั้ง2นัด การที่สกอตแลนด์ชนะมา2นัดติดต่อกันย่อมไม่ธรรมดาแม้เกมนี้จะมาเยือนและนอร์เวย์มีกองหน้าอย่างฮาแลนด์แต่เชื่อว่าสกอตแลนด์ ต่อต้านได้แน่นอนเพราะแท็กติกเกมรับของสตีฟคลาร์กนั้นจะทำให้เกมนี้ไม่น่าแพ้สำหรับในเกมนี้นะครับหน้าเสมอคงเป็นหน้าที่กว้างสักหน่อยนะครับแต่ถ้าจะให้ผมเลือกสักหนึ่งทีมจริงๆผมขออยู่ฝั่งนอร์เวย์แล้วกัน จบ 90 นาทีครับ นอร์เวย์เอาชนะไปด้วยสกอร์ 2-1 คู่ต่อมาในกลุ่ม J ในเวลา 01:45 โปรตุเกสทีมอันดับที่ 1 พบกับบอสเนียทีมอันดับที่ 3 ของกลุ่ม ความพร้อมก่อนเกมนะครับ เจ้าบ้านโปรตุเกสภายใต้การทำทีมของโรเบโต มาร์ติเนสลงเล่นไปแล้วในเกมนี้นะครับ 2 นัด ชนะรวดทั้ง 2 นัด ยังหลังจ่าฝูงของตารางกลุ่ม J ส่วนสภาพความพร้อมของเกมนี้นั้นจะไม่มีนูโน่ เมนเดส วิงแบ็กซ้ายที่บาดเจ็บ คาดว่าลาฟาเอล เกเรโรจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแทนในเกมนี้ ด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 3-4-3 เดียโก้ ดาโล และบูโน่ เฟร์นันเดส 2 แข้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ขณะที่ 3 ประสานในแดนหน้า จะวางแบร์นาโด ซินวา คริสเตียโน โรนัลโด และเจาเฟลิก ลงบู๊ในเกมนี้ ทางฝั่งทีมเยือนอย่างบอสเนียนะครับ ภายใต้การทำทีมของฟารุต ฮัสซิเบกิส ผลงานในรอบแบ่งกลุ่ม 2 นัดแรกชนะ 1 และแพ้ 1 หลังที่ 3 ของตารางในกลุ่ม J ส่วนสภาพความพร้อมนั้น พวกเขามีขุมกำลังพร้อมรบทุกราย โดยเกมนี้คาดว่าจะมาในระบบ 5-3-2 ผลงานล่าสุดของโปรตุเกสนะครับ ชนะ 4 แพ้ 2 ยิงได้ 19 ประตูและเสีย 4 ประตู จากการลงสนาม 6 นัดหลังสุด ส่วนบอสเนียชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงได้ 9 ประตูและเสีย 9 ประตู จากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดเช่นกัน ผลงานในบ้านนะครับล่าสุดของโปรตุเกสในบ้านยังแข็งแกร่งและยังไม่แพ้ใคร ชนะ 5 ยิงได้ 19 ประตูและเสียเพียง 3 ประตู จากการลงสนาม 5 นัดหลังสุด ทางฝั่งทีมเยือนอย่างบอสเนียนะครับผลงานนอกบ้านไม่ดีเอาซะเลย ยังไม่เคยชนะใคร เสมอ 2 แพ้ 3 ยิงได้ 3 ประตูและเสียไปถึง 9 ประตู จากการลงสนาม 5 นัดหลังสุด เจ้าบ้านโปรตุเกสนะครับภายใต้การคุมทีมของกุนซือใหม่อย่างโรเบโต มาร์ติเนสคุมทีมในรายการนี้มาแล้ว 2 นัดนะครับผลปรากฏว่าชนะทั้ง 2 นัดรวด ยังหลังจ่าฝูงของกลุ่ม J ขณะที่ทีมเยือนอย่างบอสเนียนะครับผลงานในรายการนี้ 2 นัด ชนะ 1 เสมอ 1 โปรตุเกสนั้นนะครับแข็งแกร่งมากๆ เกมรุกก็เฉียบคมแบบสุดๆ โดยเฉพาะคริสเตียโน โรนัลโดนะครับที่ 2 เกมล่าสุดในรอบแบ่งกลุ่ม เจ้าตัวสอยตะข่ายไปแล้วนะครับ 4 เม็ดเกมนี้มองว่านะครับอยู่ฝั่งต่อดีที่สุด จบ 90 นาทีครับโปรตุเกสเอาชนะไปด้วยสกอร์ 3-0 เรามากันในคู่สุดท้ายนะครับในเวลา 01:45 เช่นกัน เบลเยียมทีมอันดับที่ 2 พบกับออสเตรียทีมอันดับที่ 1 ของกลุ่ม คู่นี้อยู่ในกลุ่ม F นะครับ ความพร้อมก่อนเกมเบลเยียม เจ้าถิ่นจำเป็นต้องหันชื่อเควินเดอร์บอยกองกลางตัวเก่งจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่บาดเจ็บจากนัดชิงแชมเปี้ยนลีก ออกจากทีมชุดนี้พร้อมกับดึงห้องเครื่องอย่างแอสเตอร์วาร์กจากวกบวกเข้ามาแทนแต่กำลังหลักที่คุ้นหูคุ้นตาต่างพาเลทติดธงไม่ว่าจะเป็นยานฟาตองเกน ยานิกกาลัสโก โรเมโอลูกากู ยูริเตเลมอง และตีโบกูตัวนายด่านมือหนึ่งและน่าจะได้ออกสตาร์ททั้งหมดตามระบบ 4-3-3 มาทางฝั่งออสเตรียนะครับทีมเยือนก็ขนกำลังหลักมาติดธงกันพร้อมหน้านำทัพโดยดาวิดอาราบาแนวรับเรอัลมาดริดที่จะลงสนามครบ100 นัดในวันนี้ซึ่งจะปักหลักเซนเตอร์กับเควินนาโชพร้อมกับส่งแม็กซิมิเลียนโวเบอร์แนวรับของลีดลงเล่นในแบ็กซ้ายส่วนแดนกลางมีนิโคลัสไซวัตกับมาเซลสบิเซอร์จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นหัวใจหลักในแดนกลางขณะที่แดนหน้ามีตัวเก๋าอย่างมาโก อานาโตวิชผลงานล่าสุดของเบลเยียมนะครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงได้ 8 ประตูและเสีย 6 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุด ส่วนออสเตรียชนะ 4 แพ้ 2 ยิงได้ 10 ประตูและเสีย 7 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดเช่นกัน ผลงานในบ้านล่าสุดของเบลเยียมนะครับชนะ 3 แพ้ 2 ยิงได้ 10 ประตูและเสีย 6 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุด ทางฝั่งทีมเยือนอย่างออสเตรียนะครับชนะ 2 แพ้ 3 ยิงได้ 4 ประตูและเสียไปถึง 5 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุดออสเตรียนะครับอยู่ในช่วงมั่นใจหลังจากกวาดชัยชนะต่อเนื่อง 4 เกมหนึ่งในนั้นคือเอาชนะอิตาลี 2-0 มาแล้วอย่างไรก็ตามนะครับสถิติในเกมยูโรยังเป็นคำถามเมื่อสะกดชัยชนะเจอแค่ 2 จาก 5 นัดที่ผ่านมาแถมออกไปแพ้รัสเซียอีกด้วยขณะที่เบลเยียมฟอร์มเทพนับตั้งแต่ตกรอบเวิลด์คัพปี 2022 ด้วยการชนะ 2 เกมติด ล่าสุดบุกทุบเยอรมันถึงถิ่น 3-2 สถิติเข้าวินต่อเนื่องมา 8 เกมกดไป 35 เสียแค่ 4 ยืนยันได้ดังภาพนะครับปีศาจแดงแห่งยุโรปข่มเยอะพอตัวแถมคุณภาพผู้เล่นก็สูงกว่า จบ 90 นาทีนะครับเบลเยียมเอาชนะไปด้วยสกอร์ 2-0 สรุปช่วงสุดท้ายนะครับทีมเด็ดๆที่ผมจะเลือกให้ในคลิปนี้ก็คือ นอร์เวย์ โปรตุเกส เบลเยียม นอร์เวย์ โปรตุเกส เบลเยียม